มาอาบแห้งให้น้องเม่นกัน แล้ววันนี้เราก็จะใช้โฟมอาบน้ำ EXO BATH นี้เลย เขามีแปรงในตัวด้วยแล้วก็นุ่มนิ่มมากๆสามารถใช้อาบน้ำสัตว์เลี้ยงได้แบบปกติ
เขา สา
หรือว่าจะอาบแห้งก็ได้เริ่มจากบีบโฟมออกมาแล้วก็ถูลงบนตัวน้องเม่นได้เลยใช้แปรงที่เขาให้มาเนี่ยแหละค่ะ
เริ่ม ใช้
ค่อยๆ ถูลงบนตัวน้องเม่น ค่อยๆ ขัดหนามน้องเม่นนะคะ ที่มีสิ่งสกปรกติดอยู่อย่างก้นน้องตรงนี้ก็คือเลอะสุดๆเราก็บีบโฟมลงไปแล้วก็ถูได้เลยค่ะ
อย่าง เรา
บอกเลยว่าน้องเม่นที่บ้านเนี่ยใช้ EXO BATH นี้ทุกตัวเลยเขาทำจากสารสกัดจากธรรมชาติมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยกับน้องเม่นแน่นอน
เพราะ มัน ที่สำคัญคือกลิ่นหอมมาก
และนี่คือสิ่งที่ออกมาจากตัวน้องสกปรกออกมาได้หมดจริงๆนี่คือตอนที่ถูได้ทั่วตัวน้องเม่นแล้วนะคะหนามน้องเม่นสะอาดขึ้นเลยโดยเฉพาะตรงก้นที่ตอนแรกมีดำๆอยู่เนี่ยตอนนี้สะอาดหมดจดแล้วค่ะ
สิ่ง และ หนัก ที่
อุ๊ยนันนาใครน่ะ เรียกได้ว่า EXO BATH เนี่ยเป็นสบู่คู่บ้านน้องเม่นบ้านนี้เลยก็ว่าได้ สะดวกใช้งานง่ายสะอาดหมดจด จะอาบแห้งหรืออาบปกติก็ได้หมดเลยพอเราถูเอาสิ่งสกปรกออกจากตัวน้องเม่นหมดแล้วเนี่ย
พอ
เราก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ มาเช็ดที่ตัวน้องเม่นแล้วก็ตามด้วยผ้าแห้งเช็ดให้ตัวน้องแห้งสนิทนะ
แล้ว เช็ด
หรือถ้าใครสะดวกก็สามารถเอาไดร์เป่าผมมาเป่าตัวน้องเม่นได้เลยแค่นี้น้องก็สะอาดแล้วก็ตัวหอมด้วยแต่ความซนนี่ยังเหมือนเดิมเลย
แค่ แต่
EXO BATH นี่แหละถูกใจน้องบ้านนี้สุดๆ น้องเม่นบ้านไหนยังไม่เคยลองไปหาลองกันได้นะบอกเลยว่าใช้แล้วติดใจแน่นอน
บอก อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์แบรนด์เลียหนามกันด้วยนะ
มีทั้งอาหารเม่นแคระโฟมอาบน้ำและสเปรย์ทำความสะอาดบ้านเลยนะ
โฟม และ